ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเก้า เดือนเมษายน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เรารักเจ้าโดยไม่คำนึงถึงความดีของเจ้า ลูกเอ๋ย บ่อยครั้งที่เจ้ารู้สึกไม่สบายใจ และนึกสงสัยว่า สิ่งที่เจ้ากำลังทำอยู่นั้นดีพอหรือคู่ควรกับความรักของเราหรือไม่ แต่ไม่ว่าเจ้าจะทำดีจนเป็นแบบอย่าง ให้แก่ผู้อื่นสักเท่าใด คำตอบก็ยังคงเป็นไม่ อยู่เสมอ เพราะการกระทำของเจ้าและความรักของเรานั้นเป็นคนละเรื่องกัน ซึ่งเจ้าต้องแยกแยะให้ออก ลูกเอ๋ย เราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ซึ่งไหลล้นออกมาจากนิรันดร์กาลอย่างไร้ขีดจำกัดหรือเงื่อนไขใดๆ เราได้คลุมเจ้าด้วยเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรม และนี่เป็นการแลกเปลี่ยนที่มีผลตราบนิรันดร์ ซึ่งไม่มีสิ่งใดหรือผู้ใดจะสามารถเปลี่ยนแปลงความจริงนี้ได้ ดังนั้นสิ่งดีทั้งปวงที่เจ้าทำในฐานะ ที่เป็นคริสเตียน จึงไม่มีผลต่อความรักของเราที่มีต่อเจ้า เพราะแม้ความสามารถในการประเมินความดีของตัวเจ้าเอง ในแต่ละวัน ก็ยังมีข้อบกพร่อง ทั้งมุมมองและร่างกายของมนุษย์ก็มีข้อจำกัดอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้ล้วน บิดเบือนการประเมินของเจ้า ลูกเอ๋ย จงนำทุกความกังวลเกี่ยวกับการกระทำของเจ้ามามอบให้แก่เรา แล้วรับเอาความรักมั่นคงของเราไว้แทน จงระลึกถึงความรักของเราที่อยู่กับเจ้าในทุกสิ่งที่เจ้าทำ และเราจะนำย่างเท้าของเจ้าเสมอไป และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน เยเรมีย์บทที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่สามได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าทรงปรากฏแก่เขาจากที่ไกลตรัสว่า เราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ เพราะฉะนั้นเราจึงมีความรักมั่นคงต่อเจ้าสืบไป และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน อิสยาห์บทที่ หกสิบเอ็ด ข้อที่สิบ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าพระเจ้าจะเปรมปรีอย่างยิ่งในพระเจ้า จิตใจของข้าพระเจ้าจะลิงโลดในพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงสวมข้าพเจ้าด้วยเสื้อผ้าแห่งความรอด พระองค์ทรงคลุมข้าพเจ้าด้วยเสื้อแห่งความชอบธรรม อย่างเจ้าบ่าวประดับตัวด้วยพวงมาลัย และอย่างเจ้าสาวตกแต่งตัวด้วยเพชรนิลจินดา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่สามสิบเอ็ดข้อที่สิบหกได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ขอพระพักตร์พระองค์ทอแสงบนผู้รับใช้ของพระองค์ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดข้อแปดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ให้เขาขอบพระคุณพระเจ้า เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ เพราะการอัศจรรย์ของพระองค์ ที่มีต่อบุตรของมนุษย์ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ